กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการความเกิดนะครับและวันนี้เราเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าผลอะไรไม่ควร เล่นในมือถือนะครับ ที่เรากินผลใน Roblox แบบนี้แหละครับ โอเคเชิญไปรับชมได้แล้วครับไปกันเลยครับเย้ ไปกันเลย เอาละครับผลแรกที่เราไม่แนะนำนะครับก็คือผลนี้นะครับ นี่เลยขึ้นภาพให้ดู ผลความร้อนนะครับมันไม่ดีครับ ในมือถือนะสำหรับในมือถือ มันไม่สามารถบินได้มันติดบั๊ก ดูนะดูดีๆเดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ skill 2 skill แรกมันจะเป็นแบบ นี้ นี่เวลาเราบินไม่ได้มันกลายเป็นแบบนี้กลายเป็นบั๊ก เราจะต้องฆ่าตัวตายด้วยการโดดน้ำเท่านั้น ถึงจะหาย ลำบากมากครับผลนี้แหละ วิธีการแก้บั๊กก็จะเป็นแบบนี้ ดูดีๆนะ ผมจะทำให้ดู ผลอื่นก็แก้ได้นะครับยกเว้นผลหิมะไม่สามารถแก้ได้ นี่เราต้อง ทำแบบนี้นะมันก็ติดบั๊กอีกแล้ว เราก็ต้องไปโดดน้ำเหมือนเดิมนะครับ ทำจนมันได้ ดูนะ จะได้ไหม นี่เราก็ทำแบบนี้แล้วมันก็ติดบั๊กเหมือนเดิม ไม่เป็นไรลองใหม่ ลองจนได้นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่เราก็แดชเข้าไป แบบนี้ เราก็ฟันฟันฟันรัวฟันรัวแล้วก็รีบโดด นี่มันก็จะได้แบบนี้มันก็จะสามารถบินได้นะ นี่แหละผลแรกที่ผมไม่แนะนำ ผลฮอตหรือผลความร้อนนั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นผลสโนว์นะครับหรือผลหิมะนั่นเองผลหิมะไม่สามารถบินได้นะครับ ในมือถือนะสำหรับในมือถือนะ ข้างใน คอมก็พอได้ครับได้อยู่ดีมากเลยล่ะ ผลสโนว์ ต่อไปก็จะเป็นผล แก๊สนะครับ ผลแก๊สก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้เลยครับนี่แหละหน้าตาของผลแก๊ส ก็เป็นประมาณนี้ ผลสุดท้ายที่ผมไม่แนะนำก็จะเป็นผลอุกกาบาตนะครับ หรือผลแรงโน้มถ่วงนั่นเองครับ ชื่อมันชื่ออะไรว่าผลอะไรนะเดี๋ยว ถ้ารู้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ผลทั้งหมดที่ผมพูดไปมันก็จะมีบั๊กบ้าง มีแก้บั๊กได้บ้าง ก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมซะละครับว่า ทุกผล ก็ มีดีของตัวมันเอง เพราะถ้าคุณใช้เป็น คุณก็จะ รู้สึกเล่นได้ดี โอเคครับ คลิปก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ ไม่อยู่แล้ว